เมนูผัดพริกแกงถั่วหมูกรอบราดข้าวเสิร์ฟพร้อมไข่เจียว2ฟองเพื่อนๆเคยสั่งทานกันไหมครับวันนี้เอาเมนูง่ายๆแต่โคตรจะขายดีมาฝากเพื่อนๆครับเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยอันดับแรกครับหมูกรอบผมให้50กรัมนะครับต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ20บาทถั่วฝักยาว60กรัมพริกแกงเผ็ด2ช้อนโต๊ะครับแล้วก็ใบโหระพาสัก1กำมือในส่วนของข้าวสวยนั้นผมให้250กรัมแล้วก็อย่าลืมเตรียมไข่ไก่ไว้2ฟองนะครับวันนี้วันที่18เดือน5ปี68ครับเราใช้ไข่ไก่เบอร์1ตอนนี้แผงละ130บาทในส่วนของราคาวัตถุดิบอย่างอื่นก็ปรับขึ้นกันทั่วหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบหมูชิ้นไก่หรือว่าจะเป็นผักต่างๆก็ปรับราคาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆที่ขายอาหารตามสั่งมีวิธีปรับตัวยังไงบ้างครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับครัวเตยหอมนำเสนอเกี่ยวกับเมนูอาหารตามสั่งทำจริงขายจริงทุกเมนูเพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้เลยปรับให้เป็นสูตรของตัวเองได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปเราจะนำถั่วฝักยาวของเราลงไปลวกก่อนสัก2นาทีก่อนที่จะนำมาผัดเพื่อไม่ให้เหม็นเขียวหลังจากที่ถั่วฝักยาวของเราสุกดีแล้วเปิดไฟตั้งกระทะใบไม้ครับใส่น้ำมันลงไปสัก2ช้อนโต๊ะแล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดของเรา2ช้อนโต๊ะเผ็ดมากเผ็ดน้อยเอาที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับไม่ต้องมาลอกของเราเป๊ะๆหลังจากนั้นก็ผัดพริกแกงของเราด้วยไฟอ่อนสักประมาณ1นาทีก่อนที่จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปผัดนะครับในส่วนของรสชาตินั้นลูกค้าท่านนี้ก็ไม่ได้ขออะไรมาเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆมือใหม่ปรุงตามผมไปได้เลย ในส่วนของเครื่องปรุงนั้นผมจะปรุงแค่2อย่างนะครับมีน้ำปลาดี1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะเพื่อนๆมือใหม่ต้องระวังให้มากนะครับเพราะว่าพริกแกงแต่ละเจ้าก็ให้ความเค็มมาไม่เท่ากันเราต้องลองชิมดูก่อน อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาเยอะนะครับหลังจากที่เราปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันสักครึ่งนาทีก่อนที่จะมาใส่หมูกรอบและใบโหระพาเป็นอันดับสุดท้ายหลังจากนั้นเราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกไม่เกิน1นาทีนะครับแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วนะครับเมนูผัดพริกแกงถั่วหมูกรอบราดข้าวเสิร์ฟพร้อมไข่เจียว2ฟองปกติแล้วเมนูหมูกรอบเราขายจานละ40บาทนะครับลูกค้าท่านนี้ขอไข่เจียว2ฟองจานนี้เราขายราคา60บาทนะครับเพื่อนๆคิดว่าถูกไปหรือแพงไปคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับครัวเตยหอมน้อมรับทุกคำติชมสำหรับในส่วนของไข่เจียวนั้นเพื่อนๆก็ทำเป็นกันอยู่แล้วนะครับคงไม่ต้องบอกอะไรมากถ้าเพื่อนๆอยากได้ไข่เจียวที่นุ่มฟูไม่แข็งกระด้างเพื่อนๆควรใช้ไฟเบาในการเจียวนะครับอย่าใช้ไฟแรงแต่ถ้าอยากได้ไข่ฟูกรอบๆก็ต้องใช้น้ำมันเยอะๆครับเปิดไฟให้แรงเลยแล้วก็เทลงไปได้เลยครับ
แกร้องดีนะแต่แบบยังว่าแหละแกไม่ใช่นักร้อง วันนั้นร้อง ทุ่งกระโจมทอง แต่ร้องดีเออแกร้องดี
ใช่
มันเบิกได้ใช่ไหม
ได้
ระบบ
ได้
เบิกได้ค่ะแล้วเราโปะเข้าไป
เอา
โปะเข้าไป พอกลับไปบ้านไปเปิดดูว่าได้ปุ๊บส่งมาบอกกูแล้วบอกคนนี้เขาได้แล้วนี่
ข้าวเปล่า
หน้าถลอกเลย
เอ๊ะ ข้าวเปล่า10 บาท
ระบมหรือเปล่าไม่รู้กูไม่ได้โทรหาเลยเนี่ย ไปนวดไง ไม่งั้นก็จะเห็นเหตุการณ์ละ
ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าอยากจะสอบถามด้านใดคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยครัวเตยหอมยินดีแบ่งปันหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกมือใหม่ทุกท่านขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาอุดหนุนกันและก็ไม่ลืมขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม